สวัสดีนักเรียนป สี่ ทุกคนนะคะ เมื่อวานเราก็ได้ทำนะคะแบบฝึกทักษะใช่ไหมคะ แล้วก็มีการอ่านแล้วก็ให้นักเรียนตอบนะเนื้อเรื่องจากที่นักเรียนอ่านนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำต่อกันอีกนะคะ สามหน้าเนาะหน้าที่ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด แล้วก็ เก้าสิบสอง นะคะ ให้นักเรียนเตรียมนะหนังสือแบบฝึกทักษะภาษานะคะขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปหน้าที่ เก้าสิบ นะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำไปปรับกับ พร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ พร้อมแล้วไปเลยนะคะ
หน้าที่ เก้าสิบ ค่ะ ข้อที่ เจ็ด ของเล่นที่นักเรียนนิยมเล่นนะคะ ในเวลาพักกลางวันมีอะไรบ้าง บอกชื่อและวิธีการเล่นมาสักสองชนิดค่ะ อ่า ของเล่นที่นักเรียนเล่นตอนพักเที่ยงหนูเล่นอะไรคะ สมัยแม่ก็จะเล่นกระโดดยาง เอ่อ เล่นยางเนาะ กระโดดยาง เล่นวิ่งไล่จับ เล่นซ่อนหา อ่า มีอุปกรณ์บ้างไม่มีบ้างต่างๆนะคะ แต่เด็กสมัยนี้ปัจจุบันของเล่นหนูเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ อ่า ชิ้นที่หนึ่งเลยค่ะ ที่หนูเล่นกัน รู้จักตัวนี้ไหมคะ เรียกว่าสปินเนอร์ เคยเล่นไหมคะ ถูกต้องไหมคะ อ่า อันที่หนึ่งค่ะ สปินเนอร์นะคะ แล้วหนูต้องบอกวิธีการเล่นด้วยนะคะ วิธีการเล่นของสปินเนอร์ค่ะ โดยใช้นิ้วกลางนะคะ อ่า แล้วก็นิ้วโป้งใช่ไหมคะ จับหมุนบริเวณแกนนะคะ หมุนโดยใช้นิ้วชี้ช่วยด้วยนะคะ หมุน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 ไปเรื่อยๆนะคะ เท่าที่ใจต้องการ เด็กๆชอบเล่นมากเลย ถูกต้องไหมคะ ฮิตเล่นกันมากเลยตอนพักเที่ยงครูเห็นนะคะ คือสปินเนอร์ ตัวที่สองค่ะ เคยเล่นกันไหมคะ ตัวที่สองเรียกว่า Pop It นะคะ ในที่นี้นะคะ ลูกของแม่ก็เล่นค่ะ Pop It ก็จะเป็นเขาเรียกว่าทำเหมือนจากยางจากซิลิโคน ถูกต้องไหมคะ นะคะ วิธีการเล่น Pop It โดยใช้นิ้วชี้ค่ะ หรือบางคนใช้นิ้ว ห้า นิ้ว สี่ นิ้วเลยก็มีนะคะ ใช้ทุกนิ้วเลยนะคะ นักเรียนอาจจะใช้นิ้วชี้หรือนิ้วที่ต้องการค่ะ กดไปยัง Pop It นะคะ ตึ๊ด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 นะ หรือบางคนก็มีการเอา Pop It มากดเล่นแข่งกันนะคะ เป็นการฝึกสมองนะคะ พัฒนาตนเองไปในตัวนะคะ แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ โดยมีการฝึกสมองจิ้ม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  โดยมาเล่นกันนะคะ ก็ดีกว่าเราจะไปเล่นเกมในโทรศัพท์ถูกต้องไหมคะ แล้ว
ส่วนข้อนี้นะคะของเล่นที่โรงเรียนนิยมนะคะเล่นในเวลาพักกลางวันนะคะ ไม่จำเป็นต้องเอาแบบที่คุณครูยกตัวอย่างนะคะ เอาเป็นของพื้นบ้านที่เรา เล่นกันบ่อยๆนะคะ เล่นกันในหมู่ของพื้นที่เรานะคะ ในตัวอย่างนี้เขาอาจจะ เป็นของเล่นที่สำหรับเด็กในเมืองเนาะ บางคนก็เคยเล่น บางคนก็ไม่เคยเล่น ให้นักเรียนก็ยกตัวอย่างของเล่นที่เราเคยเล่นนะคะ ไม่จำเป็นต้องเอาแบบเหมือนในตัวอย่างนะคะ
ได้มาพูดคุยปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนนะคะ นักเรียนเอาอุปกรณ์สองชิ้นนี้มาเล่นกับเพื่อนๆให้มีความสุขได้เลยนะคะ เพราะสองชิ้นนี้ไม่เป็นอันตรายค่ะ โอเคไหมคะ หรือนักเรียนสามารถยกตัวอย่างนอกเหนือจากที่คุณครูยกก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้นักเรียนอาจจะเล่นอของเล่นชิ้นใหม่ๆอีกก็มีถูกต้องไหมคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อถัดไปค่ะ ข้อที่สอง บอกความหมายอธิบายแล้วก็ฝึกใช้คำค่ะ หนึ่ง เขียนคำอ่านให้ถูกต้อง หนูคะมาดูกันนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ สมดุล หรือคำอ่าน นักเรียนจะเขียนคำอ่านว่าอย่างไรคะ ในที่นี้นะคะ สามารถเขียนได้สองแบบนะคะ คำอ่านว่า สมดุล หรือสมดุลค่ะ ทันไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะไปช้าๆนะคะ นักเรียนจะได้ตรวจสอบหรือว่าจดทันนะคะ คำที่สองค่ะ ไปรษณีย์นะคะ ไปรษณีย์อ่านว่า คำอ่านนะคะ ไปรษณีย์ค่ะ คำที่สามค่ะ อ่านว่าโฆษณา เวลาเราเขียนคำอ่านนะคะ ก็เขียนคำว่าโฆษณา หรือโฆษณา ก็ได้นะคะ ไม่ผิดนะ เขียนแบบนี้ได้เลยค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ มนุษย์อวกาศ คำอ่านนะคะ คำอ่านที่ใช้ก็คือ มนุษย์ อวกาศค่ะ ต่อไปค่ะ คำสุดท้ายแล้วคำที่ห้า ดวงตราไปรษณียากร มาเขียนคำอ่านกันเลยนะคะ ดวงตราไปรษณียากร เขียนตรงตรงตัวเลยนะคะ ดวงตราไปรษณียากรค่ะ เห็นไหมคะ หาคำนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมดูให้ถูกต้องนะคะ ลูกคำถูกคำผิดให้เรียบร้อยนะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อที่สอง เลือกอักษรนะคะ มาผสมให้เป็นคำที่มีความหมายค่ะ ตรงกับข้อความที่กำหนดให้นะคะลูก มาดูค่ะ ข้อที่หนึ่ง โอ้ ให้ตัวอักษรมา ตอนนี้เขาสลับที่กันนะคะ เดี๋ยวแม่จะพาหนูเรียงให้เป็นคำที่ถูกต้องนะคะ และมีความหมายว่าอะไร อ่ะ จากข้อที่หนึ่ง นักเรียนดูนะคะ คำที่เขาสลับหลอกล่อเรามา เราไม่งงนะ คำที่ถูกต้องก็คือคำว่าอะไรคะลูก ค่อยๆเขียนทีละตัวเลยนะคะ อ่า สระโอ กอไก่ ลอลิง สระอา หอหีบ ลอลิงทันไหมคะ อ่านว่าโกลาหลค่ะ โกลาหลในที่นี้หมายถึง อื้ออึง เอิกกระเริก วุ่นวายนะคะ โกลาหล คุณครูจะไปอย่างช้าๆนะคะ เพื่อนักเรียนจะได้ทันนะ ข้อที่สอง อ่านว่าอะไรคะ มีข้อความสลับที่กันมาหลอกล่อเรา เราไม่งงนะคะ คำนี้จะหมายถึงข้อกำหนด เอ คำนี้เขียนว่ายังไงคะ ค่ะ เขียนว่า กฎเกณฑ์ค่ะ กอไก่นะคะ กฎนี้เป็นดอชฎานะคะลูก สระเอ กอไก่ นอเนน แล้วก็ตัว นามบนโทนะคะ ทนามบนโทกลันนะคะ อ่านว่ากฎเกณฑ์ค่ะ ความหมายก็คือข้อกำหนดที่วางไว้เป็นหลัก หรือว่าหลักเกณฑ์นะคะ ทันไหมคะ ข้อที่สามค่ะ นี่เขาสลับที่มาหลอกล่อเรา อะไรเอ่ยที่หมายถึงความชาวปัญญานะคะ อ่า ข้อนี้ตอบว่าอะไรดีคะลูก ตอบพร้อมกันเลยนะ คำนี้ก็คือปอปา ตอปะตักนะคะ แล้วก็สระอี อ่า เขาเรียกว่าพอสำเภา สระอานอเนนนะคะ อ่านว่าปฏิภาณค่ะ ปฏิภาณ ความหมายก็คือเชานะคะ ความเชาไวในการกล่าวแก้นะคะ หมายถึงความเชาไวในการกล่าวแก้หรือโต้ตอบได้อย่างฉับพลัน ก็คือคนที่มีปฏิภาณไหวพับไหวพริบดีนะคะ เราก็สามารถตอบปัญหาตอบคำถามได้อย่างรวดเร็วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหน้านี้ค่ะ หน้า เก้าสิบ นะคะ พบกันใหม่ในหน้าถัดไปนะคะลูก สวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวดูหน้าต่อไปเลยนะคะ หนูก็เปิดหน้าที่ เก้าสิบเอ็ด รอเลยอ่าพร้อมแล้วไปเลยนะคะ
หน้าที่ เก้าสิบเอ็ด แล้วค่ะ ข้อที่สี่นะคะ อ่า คำนี้จะใช้เป็นคำว่าอะไรคะ ตอบครูได้ไหมคะ เขาใบ้มานิดหน่อยและตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสองตัวแล้วนะคะ มาตอบพร้อมกันเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ พอสำเภาสระอูนะคะ มอม้าสระอิค่ะ เสร็จแล้วก็ตัวบอใบไม้ อุ๊ย ปอปานะคะ ปอปาไม่หันอากาศ ยอหญิงค่ะ ยอหญิง แล้วก็สระอานะคะ ในที่นี้ให้นักเรียนเขียนให้ตรงนะคะ จะได้สวยงามนะลูกนะ คำนี้อ่านว่าภูมิปัญญาค่ะ ภูมิปัญญาหมายถึงพื้นความรู้ความสามารถนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ เขาสลับให้มา คำที่ถูกต้องเขียนว่าอะไร มาเขียนพร้อมกันเลยนะคะ คำแรกค่ะ ขอไข่ ยอยักษ์ค่ะ สระอะ แล้วก็สระแอ ขอไข่ ยอยักษ์ แล้วก็งองูค่ะ คำนี้อ่านว่าขยักแขยงนะคะ หมายถึงค่ะ น่ารังเกียจ หรือน่าเกลียดน่ากลัวนะคะ อุ๊ย น่ากลัวขยักแขยงเลยนะคะ จะใช้คำแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สามนะคะ เลือกชื่อการละเล่นของเด็กไทยนะคะ มาเติมใต้ภาพที่ตรงกันค่ะ นักเรียนมาดูนะคะ การละเล่นของเด็กไทย มีคำแรกค่ะ จ้ำจี้ ตีจับ เคยเล่นไหมคะ ชักกะเย่อ ลูกข่าง อีตัก เป่ากบ ซ่อนหา วิ่งเปี้ยวนะคะ ห่วงยาง โพงพาง หมากเก็บ เดินกะลา ลิงชิงหลัก งูกินหาง มอนซ่อนผ้า กาฝักไข่ เก้าอี้ดนตรี รีรีข้าวสาร ขี่ม้าก้านกล้วย หม้อข้าวหม้อแกง ปิดตาตีหม้อ เอ๊ะ เคยเล่นกันบ้างไหมนะ เด็กสมัยนี้นะคะ บาง บางกิจกรรมคุณครูเคยเล่นนะคะ แต่บางกิจกรรมก็อาจจะยังไม่เคยเล่นนะคะ อ่ะ มาดูเลยค่ะ ตามรูปภาพนะคะ ดูสิคะ ภาพที่หนึ่ง นักเรียนลองตอบคุณครูให้ชื่นใจนะคะ ให้หยิบหนังสือมาประกอบด้วยเนาะ คุณครูก็จะเลื่อนไปนะคะ ให้นำกรอบสี่เหลี่ยมนี้มาตอบนะ มาดูภาพที่หนึ่งกันเลยนะคะ ภาพที่หนึ่ง จากรูปแล้วน่าจะเป็นอะไรคะ หนูน่าจะตอบว่าอะไร รูปแรกนะคะ ก็คือลูกข่างค่ะ การเล่น การละเล่นลูกข่างนะคะ รูปที่สองค่ะ หนูลองทายสิคะว่าจะตอบว่าอะไรคะ ช่วยคุณครูตอบพร้อมกันเลยนะคะ ข้อที่สองค่ะ อีตัก ถูกต้องไหมคะ เคยเล่นไหมคะลูก อ่า ภาพที่สามค่ะ น่าจะเป็นทำอะไรกันนะ มีวงวงมา อ่า เป็นยางไหมคะ แล้วก็เป่าดู อันนี้ก็คือการละเล่นที่ชื่อว่า เป่ากบค่ะ และกิจกรรมข้อที่สี่นะคะ เห็นเป็นอะไรคะ เป็นกะลาถูกต้องไหมคะ อันนี้น่าจะเป็นอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ เดินกะลานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับหน้านี้ทันไหมคะลูก อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ เพื่อจะได้ทำได้ค่ะ พบกันใหม่ในหน้าถัดไปนะ
ค่ะ ต่อไป หน้าที่ เก้าสิบสอง นะคะ
มาต่อเลยนะคะ หน้านี้หน้า เก้าสิบสอง ค่ะ จากรูปภาพนะคะ หนูลองทายกับคุณแม่สิคะว่ารูปที่หนูเห็นรูปแรกนี้ เป็นรูปการละเล่นประเภทไหนคะ เคยเล่นกันไหมคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ รูปนี้ก็คือจำจี้นะคะ มาดูรูปที่สองเลยค่ะลูก เขาทำอะไรกันอยู่นะ รูปนี้จะตอบว่าอะไรคะ รูปนี้ก็ตอบว่าตีจับค่ะ มาดูรูปที่สามนะคะ สังเกตจากรูปแล้วมีต้นกล้วยข้างๆนะคะ อันนี้น่าจะตอบว่าอะไรคะ ตอบได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้ตอบว่าขี่ม้าก้านกล้วยนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ นักเรียนเคยเล่น อ่า การละเล่นแบบนี้ไหมคะ อันนี้นะคะเรียกว่า หม้อข้าวหม้อแกงนะคะ ก็จะมาเล่นการขายของการทำอาหารนะคะ โดยนำวัตถุดิบหรือสิ่งที่อยู่ต่างๆรอบตัวนะคะ หรือสิ่งธรรมชาตินำมาจินตนาการมาเล่นขายของกันได้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ นำคำที่กำหนดให้นะคะ มาแต่งเป็นเรื่องพร้อมตั้งชื่อเรื่องค่ะ ดูนะคะ คำที่กำหนดให้ก็มีคำว่าประดิษฐ์ นะคะ อดีต ปัจจุบัน เกม สนุกสนานนะคะ วัสดุธรรมชาติ แพ้ชนะ การละเล่น อนุรักษ์ ภูมิปัญญา และคำสุดท้ายคือคำว่า ท้องถิ่นค่ะ โดยให้นักเรียนนะคะ นำข้อความทั้งหมดนี้มาแต่งเป็นเรื่องราว แล้วก็ตั้งชื่อเรื่องด้วยค่ะ ในที่นี้นะคะ หนูสามารถแต่ง โดยนักเรียนสามารถเขียนชื่อก่อนเนาะ คุณครูแนะนำนะคะ เวลาแต่งเราต้องนำกระดาษ แล้วก็ลองมาหัดเขียนดูก่อนนะคะ ว่าคำที่เราแต่งจะมีทั้งหมดข้อความตรงนี้หรือไม่ ถ้าไม่มีเราก็จะได้เพิ่มเติมนะคะ ข้อความคำต่างๆ เพื่อให้สมบูรณ์ได้นะคะอ่ะนักเรียนลองมาแต่งเรื่องนะคะ ให้เวลาคิดก่อนสิ เราจะตั้งชื่อเรื่องว่าอะไรดีนะคะ คิดได้ไหมคะ ถ้าคิดได้แล้วก็มาแต่งพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะ ชื่อเรื่องค่ะ เราให้ตั้งชื่อเรื่องว่า อนุรักษ์การละเล่นของไทยนะคะ การอนุรักษ์นะคะ การละเล่นของไทยค่ะ มาเริ่มเรื่องเลยนะคะ เริ่มจากการละเล่นของเด็กไทยในอดีต เกิดจากการประดิษฐ์คิดค้นนะคะอ่าของเล่นจากภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นค่ะ โดยนำวัสดุธรรมชาตินะคะ มาใช้ นะคะ โดยโดยนำวัสดุธรรมชาติมาใช้ มีการกำหนดเกมกติกาในการเล่น มีแพ้ชนะ เพื่อความสนุกสนานค่ะ แต่ปัจจุบันเด็กไทยเล่นเกมจากโทรศัพท์มือถือเพิ่มมากขึ้นนะคะ จึงอยากเชิญชวนให้เด็กไทยค่ะ อนุรักษ์การละเล่นของไทย ให้อยู่ควบคู่กับคนไทยสืบต่อไป นะคะ ประมาณนี้นะคะ ในที่นี้เราลองมาดูสำรวจดูนะคะว่าคำที่เราแต่งนำมาอ่าเรียบร้อยครบทุกคำไหมคำแรกค่ะ ประดิษฐ์นักเรียนเห็นไหมคะลูกประดิษฐ์ นะคะคำว่าประดิษฐ์ตรงนี้นะคะหนึ่งคำคำต่อไปค่ะคำว่าอดีตเห็นไหมคะ อดีต ปัจจุบัน ปัจจุบันคุณครูก็ใส่แล้วเห็นไหมคะคำว่าเกม สนุกสนานนี่สนุกสนาน วัสดุธรรมชาตินะคะ วัสดุธรรมชาติเห็นไหมคะ ต่อไปค่ะคำว่าแพ้ชนะ คำว่าการละเล่นนะคะคำว่าอนุรักษ์ คำว่าภูมิปัญญา และคำสุดท้ายคือคำว่าท้องถิ่น เห็นไหมคะ นักเรียนสามารถแต่งเรื่องตามจินตนาการของหนูได้เลยนะคะลูก อันนี้ก็เป็นแค่ไกด์ไลน์นะคะ เป็นแค่ตัวอย่างเพื่อให้อ่าเป็นแนวทางให้กับหนูได้ลองคิดลองเขียนลองแต่งดูนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหน้านี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะลูก แล้วพบกันใหม่ในหน้าถัดไปนะคะ
เมื่อนักเรียนนะคะ ค่อยๆทำไปนะลูกนะ ค่อยๆทำไป ค่อยๆศึกษานะคะ ดูประโยค ดูคำให้ดีๆนะคะ เขียนนะด้วยตัวหนังสือที่บรรจงนะคะ อย่างตั้งใจเนาะ นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็เริ่มเรียนบทที่เก้าแล้วนะคะ คุณครูก็อยากให้นักเรียนได้เรียนนะ อย่างสม่ำเสมอนะ เพื่อการต่อเนื่องเนาะ แล้วก็ เมื่อทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ถ่ายนะคะ รูปงานส่งมาในอัลบั้มภาษาไทยได้เลยนะคะ คุณครูก็จะมีการตรวจเช็คนะคะ ให้คะแนนเนาะนะ แล้วก็ตรวจเช็คใครเข้าเรียนนะคะ เราจะต้องปรับนะ การเรียนการสอนนะคะ คุณครูก็อยากให้เปิดเทอมเนาะ แต่ด้วยสถานการณ์แบบนี้ก็ยังเปิดไม่ได้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนอยู่ที่บ้านนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ นะขอให้นักเรียนนะได้ตั้งใจนะคะวันนี้คุณครูก็ขอ จบ นะคะการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ